สวัสดีครับ มาพบกับกอไผ่ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมี เขาเรียกว่าอะไรการทดลอง ทำจรวด ขวดน้ำแต่ไม่ใช่แบบ จรวดน้ำธรรมดานะแบบที่ไม่ใช่จรวดลมนะเราจะทำด้วยแอลกอฮอล์นี่แอลกอฮอล์อันนี้แอลกอฮอล์นี่อีกแล้วแอลกอฮอล์ล้างแผล <laughs> นี่ก่อนอื่นเลย เราเตรียมขวดมานะผมเตรียมขวดมาคือ3ขนาดนะเล็กกลางใหญ่แล้วเราจะมาเปรียบเทียบว่า ต่อละขวดอันไหนมันจะมีความแรงกว่ากัน ทุกคนว่าขวดใหญ่มันจะแรงสุดหรือขวดเล็กจะแรงสุดหรือขวดกลางจะแรงสุดลองคอมเมนต์มานะครับใต้คลิป นี่เราก็เอาขวดทุกขวดนะครับมาเจาะฝา เจาะรูที่ฝาแบบนี้ ก็ขนาดพอสมควรอ่ะ แล้วเราจะเอาแอลกอฮอล์เทใส่นี่ปุ๊บ เราทำให้มันทั่วขวดแล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็วางไว้แล้วก็เอาไฟจุดตรงนี้หล่นตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะพุ่งนะ มั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องทดลองนะครับ มาเลยเราเอาขวดใหญ่ก่อนเลย เดี๋ยวนะ แอลกอฮอล์ไม่ได้เปิดเลยนะนี่ นี่ครับ เฮ้ยเยอะเกิน
กูว่าไม่พุ่ง
<laughs> ทุกคนว่าจะพุ่งไหมผมก็ไม่รู้ ยังว่าอะไรการทดลองเนาะ นี่เลยครับ แล้วก็จุดไฟนะ
กูตกใจกลัวมันพุ่งมาหากูเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยขวดใหญ่ตรงนั้นนะทุกคนขวดใหญ่ตรงนั้น เรามาดูขวดกลาง
ใจกูหายแวบเลยสัตว์
โอ้
ดู
นี่นะ
ทำไม น้ำกูตัว
ดีใส่หลายแท้ เนี่ยกูตกใจพอดี
เท่ากันเท่ากัน อันนี้ขวดกลางนะเราดูขวดใหญ่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าขวดไหนจะแรงสุด เอาแล้วนะ เฮ้ย นี่พลาดนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ขวดโคตรร้อนเลยทุกคน
แป๊บนึงนะโอเค
หลายขวดเลยวะ แค่นี้พอ เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้นี่ มันไม่ work มันไม่แรง เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะก็จับเลยนี่ตรงนี้ โอ้ ไอ้เหี้ย จอกจังวะ เอาใหม่เอาใหม่เพิ่มมาไปอีก
มันจะพุ่งกลับมาคืนเลยวะเนี่ยพุ่งมาทางเนี่ย
ไม่ มันก็พุ่งไปข้างหน้าหรอ
ไม่อยู่ทำค้างดิ
เอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว วัด
ให้มันโดนปากฟ้าแล้วอะ กูอยากเทิบนี้ไก่เหรอแม่งเวลานพุ่งอะ
ไม่อยู่ทำค้างละ
เอ้า อ๋อมันไหม้แล้วทุกคนมันไม่ไป เอาใหม่ทิ้ง แล้วแต่
มันต้องมีน่ะเนาะกล่อง iPhone slow motion นะ
เร็วนึง
เอาเลยนะ เฮ้ย
คิดเค
มาดูมาดูทุกคนอะไรมันจะแรงกว่ากัน
นี่อันนี้มั้ย
นี่แต่ผมว่ามันเท่ากันนะ
นี่มั้ย
มาดูนี่
โอเค
นี่ มันมาเท่ากันตอนแรกขวดนี่มันอยู่นี่นี่ แล้วลมมันพัดมา ผมว่ามันก็เท่ากันแหละทุกคน นี่คือการทำจรวด ขวดน้ำโดยใช้แอลกอฮอล์นะทุกคน
ทำได้ไหมครับ ลองซ้ำลองซ้ำลองซ้ำ เดี๋ยว เอาควันมา มีหมุนไหมทีนี้ นี่แหละลองอีกที สั่งได้ ซื้อใหม่ เฮ้ยซื้อใหม่เลยนะ ไม่บอกกูจะทำยังไง อ่ะลองอีกทีนึงนะทุกคนเอ๊ะลองอีกทีนึง อย่าพูด พร้อมยังพร้อมยัง ไม่ได้หรอกมาจะโค้งก่อน คนไม่เบาน่ะ อ้วนออก มา
เฮ้ย
เออคนแบบเนี้ยดีอ่ะคนมันนักพอดีไง
นี่อีกขวดนึงขวดเล็ก
ไม่ต้องเขย่าวะ
ให้มันทั่วขวด
ให้ โดนฝาไง ไม่ไปหรอก
ลม
เหี้ย
น่า
คุยเอ้ย
ไอ้เหี้ย ตอนจะไปไหม
กูตกใจ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องกอไผ่ Channel ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย